บ
สวัสดีครับผมแรมบ๊องศิษย์เซตุครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกนะ ช่วงหลังก็ชกเวทใหญ่แล้วนะ
ใช่ครับ
เออ แล้วตอนนี้นี่คุมมากี่โลครับร้อยยี่สิบหก
ประมาณสามโลได้ยัง
อืม ก็ถือว่ากำลังดี
ครับ
อากาศหนาวๆงี้
อากาศฝนตกอย่างนี้นะ
<laughs> สามโลก็ถือว่าขึ้นคอแล้วนะ
ครับ
เออเอ้า
แต่ได้แต่ได้ต่อร้อยยี่สิบห้าครับ
อ่า
ขอเขาร้อยยี่สิบหกดีกว่า
โอเค
อากาศมันเย็นนะ
เพื่อความจะได้ไม่มีปัญหา
ใช่ครับ
แล้วมาสอบครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็ผ่านเลยครับ
ผ่านเลย
ครับ
โอเค น้ำหนักวันนี้ถือว่าทำได้นะครับ
ก็
เราวันนี้ต้องเจอกับ
พิชิตใจครับ
พิชิตชัยค่ายเดียวกับสุยันเล็กเลย
ใช่ครับ
วันนี้เขาส่งมาอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับทรงนี้
โอ้กล่าวว่าจะมาปราบเราทั้งคู่เลยทรงเหมือนกันไม่ต้องพูดถึง
ใช่ ทรงเหมือนกันครับแต่ว่าหมัดจะคมกว่าสุริยันเล็กครับ
เออ โอ้เราไม่เคยเจอเนาะ
ครับ
แล้วได้ดูเทปมาแล้วแหละ
ก็ดูครับ
อืม มีอะไรน่ากลัวนอกจากหมัดไหม
ก็มีหมัดเจาะขาไม่น่าก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
อืม ก็ประมาทไม่ได้
ครับ
นะครับ เราก็เตรียมตัวอยู่ที่
ที่สบครับ
อ่า อยู่ที
อยู่ที่ธัญ่ญาครับ
ธัญญะเป็นไงบ้างครูปามุซ้อม
ครับ ก็มีโอเดเล็ก มีวันดอยมีหลายคนครับ
อืม เก็บตัวมากี่วันครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆ
ครับ
จากที่เจอเสือเล็กนะ
ใช่ครับ
อืม เสือเล็กเขาก็เพิ่งชกไปเมื่อวันเสาร์
ใช่ครับ แพ้สมิงดำ
เออ ใหญ่นะ
ใช่ครับ
ถ้าเราเจอก็เหนื่อยเหมือนกัน
ครับ
เออ แล้ววันนี้เราเจอกับทรงเดิมอีกแล้ว วางเกมวางแผนไงดี
ก็มีครับ แต่ต้องดูบนเวทีครับ
เตรียมมาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ เป็นไงบ้างตอนนี้บรรยากาศที่ค่ายฝนตกกี่วัน
ตกมาสองวันนะเพิ่งเพิ่ง
ตกมาสองวัน
ไม่ตกตอนเมื่อวานตอนเย็น
เออ โอ้โห โชคดีนะ
โชคดีครับ
ดีเมื่อวานที่ยังใจดีหยุด
ใช่จะดีให้ครับ
ตกบ้าง
ที่ถ้าตกอยู่นี่ล้นล้นไม่ได้อะ
เยอะ <laughs> ถ้ายังตกอยู่ก็ตัวใครตัวมัน
ใช่ครับ
นะครับผม อ่ะแล้วเราเตรียมตัวมานานนี่ร่างกายนี่กลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละล่าสุดที่โดนนับไป
ก็ประมาณเก้าสิบได้ครับเก้าสิบก็เก้าสิบห้า
อืม อืม
ประมาณนั้น
วันนั้นถ้าไม่พลาดเนี่ยคิดว่าเป็นไง
ชนะอยู่ครับ
นะเพราะเราก็ไล่คืนชุดใหญ่อยู่
ใช่ครับ
เออ แต่วันนี้วางเกมก็คือพยายามไม่บวก
อาจจะไม่บวกเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า
เออ
หมัดเขาคมกว่า
เออ นะ เราไปบวกก็ไม่คุ้มแบบไฟที่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับ เอ้า ฝากพี่น้องหน่อยเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามปีคนจังหวัด
ลำพูนครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ลำพูน
วันนี้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่า เราไปปล่อยเท่าไหร่ละ
หกสิบเอ็ดได้
หกสิบเอ็ดมวยฝีมือ
ครับ
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับมือซ้าย
ซ้ายนะ สูงร้อย
สูงร้อยห้าสิบเก้าได้ครับ
ร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย เราถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
อ่า แล้วค่าตัวเท่าไหร่ล่าสุด
ค่าตัวถ้าไม่ติดโควิดก็แปดหมื่น
อืม ยังเคสไม่ให้นะ
อันนี้ก็ได้อยู่สามหมื่นห้า
โอเค
ครับ
ครับ
ครับ